สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม ninety-nine Nights in the Forest นะครับ นี่มีอัปเดตใหม่ อัปเดต Winter Part สอง มีคลาสใหม่สองคลาสเป็น Base Defender พอเกิดมาเริ่มเกมปุ๊บจะได้ Blueprint Barricade กับ Berserker ที่ถ้าตายครั้งแรกจะฟื้นขึ้นมาทันที พร้อมกับเลือดที่น้อยกับหลอดอาหารที่น้อยเหมือนกันนั่นเราไปเริ่มเลยนะครับผม มันไม่สโลว์ครับมันครบทีมไปแล้วก็ฟุ้งเกิด เริ่มมาก็ตัดไม้ก่อนเลย เฮียโป โอ้โหเฮียโปนะครับ map ก่อนเลยไม่มี map แล้วมันเล่นยากเออเพื่อนเพื่อนสร้าง map เรียบร้อยเราต้องหาของก่อนเพราะ map มันยังเปิดไม่เยอะหาของเพิ่มไปแคมไฟได้ไปฉาย ข้างในไม่มีอะไรเพิ่ม <laughs> ไปแบ่งซุปเปอร์แบนเกรดก่อนเลย นี่ ตันได้ โอเค research เอาขนนกแลกแลกมาเป็นถังน้ำมันน่าจะใส่จนกว่าตรงนี้จะเต็ม โอ้สองคนเลยเหรอขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เจ้าขวานมาของดีได้ไรเฟิล โอเคแคมไฟเวลเต็มแล้ว ตอนนี้เราเอาแค่เอาแครอทมาใส่ตรงนี้พวกนี้ก็จะละลายออก พักตีน ว้า โอ้ย ดูเวนจอห์นสัน แม่จ๋า ที่ เอ้ยโอ้ แบนเดด พิกเฮ้ย เออ ฮ่าติดนี่สิ เฮ้ยได้ดาบแล้วเพื่อนตายอยู่ไกลอยู่นะเนี่ย โอ้ยมันลงมาแล้ว โอ้ โอ้โอ้อ่าทำไงล่ะครับไอ้นกเวนอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหน ก็ โอ้ยตายตาย โอ้เยี่ยม เยี่ยม ได้มาเยอะๆนี่เอาไปได้ โนบอล เหมือนว่าอ้าวเพื่อนเราออกไปหมดแล้วเหรอ และนั่นก็คือทั้งหมดของอัปเดต อัปเดตในเกม ninety-nine Nights in the Forest นะครับ อัปเดตใหม่นี้จะมีนกฮูก ตัวเดียว นกฮูกกับคน researcher คนนกมัน นั่นก็คือทั้งหมด ไอ้อะไรไม่รู้ไอ้จำไม่ได้ นั่นก็คือทั้งหมดของอัปเดตใหม่ นะครับในเกม ninety-nine Nights in the Forest อัปเดต Winter Part สอง มีตัวใหม่ก็คือนกฮูกนกฮูกนี่จะมันจะออกล่าเฉพาะเขตหิมะเท่านั้นที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับบาย